กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น Roblox ครับผมนะ ก็วันนี้เราก็ยังมีภารกิจว่าเราจะสามารถที่จะช่วยผู้สูญหายได้หรือเปล่า แล้วก็มีการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยครับผมนะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อัปเดตครับผมนะ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ ผมต้องไปหารายละเอียดเพิ่มเติมอะไรครับผมนะ การสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการตัดต้นไม้แล้วก็เติมฟืนนั่นเองนะครับผมก็หลักๆแล้วก็คือเราก็ต้องเติมฟืนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็หาอุปกรณ์ให้มากที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้สูญหายนั่นเอง นี่คือภารกิจแรกๆของเรานะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเราต้องเปิดหีบกันก่อนนะผมนะว่าดูซิว่าเราเราจะได้อะไรครับผมนะอ่าลุ้นกันครับผมนะว่าผมจะได้สิ่งของอะไรหรือเปล่าตอนนี้กดค้างแล้วครับผมนะปึ๊บอืมได้เมล็ดเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมนะแต่ว่าผมเผลอกดใช้ไปแล้วล่ะนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีแปลงนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็เดินสำรวจสักพักหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเจออะไรนะครับผมนะเจอแต่ เหล็กแล้วก็ถ่านนะครับผมนะเพื่อเป็นเสบียงนั่นเองแต่ว่าผมเห็นอันใหญ่ๆนี้คือน่าจะเป็นอาคารที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมนะน่าจะสำรวจครับผมนะก็ดูกันไปก่อนครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผมนะอืมดูแล้วมันน่าจะเป็นการอัปเดตการตกปลาหรือเปล่านะครับผมนะเฮ้ยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับผมเอ้ยใช่ใช่ใช่ผมนี่มันมีเบ็ดตกปลาการอัปเกรดด้วยครับผมนะแต่ตอนนี้ก็คืออะไรเนี่ยคือมันเป็นการอัปเดตที่ผมเข้ามาแล้วผมก็ยังงงๆอยู่อันนี้ครั้งแรกที่ผมเข้ามาผมนะแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันเกิดการอัปเดตครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้ซะมากกว่าครับแล้วนี่ก็คือเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากแล้วก็น่าจะเป็นการอัปเดตที่คอยสนับสนุนผู้เล่นซะมากกว่านะครับผมนะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วผู้เล่นน่าจะกลับมาเล่นเยอะครับผมนะเพราะว่าแบบนี้มีการนิยมค่อนข้างเยอะเอาละเปิดมาเราก็ได้เสื้อเลยครับผมนะแล้วก็พัดลมอันหนึ่งครับผมนะซึ่งเราก็ต้องเก็บเสบียงค่อนข้างเยอะแล้วก็เจอห้องน้ำครับผมนะซึ่งเราก็เข้าห้องน้ำหญิงกันก่อนนะผมนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดตอนนี้หีบนี่ผมเจอมาสามอันแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าผมนะขอแบบเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะผมนะสำหรับการที่จะตามหาผู้คนที่สูญหายเนาะเอาเปิดมาครับผมนะโอเคเราก็ได้หอกครับผมนะหอกนี้ค่อนข้างแรงครับผมนะสำหรับถ้าหากเราเอาหอกนี้ไปตีสุนัขก็สามทีก็ตุยแล้วครับผมนะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วเนาะอืมเอ้ยเราเจอเชื้อเพลิงเก็บเชื้อเพลิงกันก่อนครับผมนะเปิดมาห้องน้ำชายแทบไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะดูทรงแล้วก็น่าจะหมดแล้วครับผมนะก็พยายามที่จะกลับแคมป์ซะมากกว่าเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วเนาะตอนนี้ก็คืนที่สองแล้วครับผมนะเอาแหละมี speed เลยครับผมนะเอาอืมน่าจะไกลอยู่ครับผมนะจากที่นี่ไปถึงนู่นก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่เอาละก็วิ่งไปเลยครับผมนะถ้าหากใครดูถึงนี่แล้วก็สามารถเม้นได้เลยนะครับผมนะว่าเออคลิปหน้าเป็นยังไงครับผมนะที่จะให้ผมเล่น map ยังไงครับผมก็สามารถให้คำแนะนำหรืออยากให้ผมเล่น map อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ เอาละตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะ ประมาณเก็บเสบียงครับผมนะเมื่อกี้เติมไฟไปแล้วครับผมนะเติมไฟที่เรียบร้อยแล้วก็เจอบ้านอีกหลังหนึ่งก็น่าจะสำรวจเลยครับผมนะเพราะว่าต้องหาอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมซึ่งผมบอกก่อนนะว่าผมเล่นคนเดียวแล้วผมนะปกติก็จะเล่นคนเดียวซะมากกว่าครับผมนะถ้าหาเล่นแบบเป็นทีมนี่ก็มันจะสะดวกกว่านะครับผมนะแต่ว่าส่วนน้อยที่ผมจะเล่นเป็นทีมนะครับผมนะเพราะว่าปกติผมชอบเล่นคนเดียวซะมากกว่าโอเคตอนนี้เราก็เก็บเสบียงกันอยู่นะครับผมนะก็ตอนนี้ก็มืดมากเลยโอเคก็เราเจอหีบอันที่สี่แล้วนะครับผมนะเราก็กดเข้าไปเลยครับผมนะว่าเราจะได้แล้วผมนะโอเคครับผมนะเราได้ผ้าพันแผลครับผมนะเอ้ยดีอยู่นะผมนะถ้าหากเราแบบอยู่ไกลๆเนาะแล้วก็เลือดเหลือน้อยเราก็สามารถใช้ผ้าพันแผลนี่สามารถรักษาเราได้ครับผมนะแต่ว่าหลอดอาหารเรานี่ใกล้จะหมดแล้วนะตอนนี้โอเคนี่ก็เป็นวันที่สองนะครับผมนะก็ดูทรงแล้วก็น่าจะไหวอยู่นะผมนะช่วงแรกน่าจะไหวอยู่ก็ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วแหละเอาละตอนนี้ก็พยายามที่จะเก็บทรัพยากรให้มากที่สุดเพื่อช่วยครับผมนะเพื่อช่วยผู้สูญหายครับผมนะตอนนี้ก็ตัดมาตรงนี้ครับผมนะโอเคตอนนี้ก็ฆ่าเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะโอเคสังหารเป็นที่เรียบร้อยก็สุนัขก็ตุยเกลือกไปเลยครับผมนะแล้วหลังจากนี้เราก็คงทำไงครับผมนะคือเก็บเนื้อสุนัขให้มากที่สุดครับผมนะเพื่อเอามาย่างแล้วมารับทานนะผมนะแล้วก็เราได้กุญแจสีแดงแล้วเนาะน่าจะช่วยได้คนหนึ่งแหละโอเค ตอนนี้เราก็เก็บครับผมนะต้องยอมรับว่าช่วงช่วงนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆครับผมนะเพราะว่าผมกลับมาทำวิดีโอนั่นเองครับผมนะแล้วผมก็ยอมรับว่าผมจะพยายามที่จะลงคลิปสัปดาห์ละสามคลิปนะครับผมนะเนื่องจากผมหายไปตั้งสองสัปดาห์นั่นเองนะครับผมนะต้องขอโทษด้วยครับผมนะที่ผมหายไปครับผมนะแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมนะสำหรับผู้ติดตามใหม่แล้วผู้ติดตามเก่าที่มารับชมนั่นแหละครับผมนะโอเคสามารถช่วยผู้สูญหายได้มาหนึ่งคนแล้วครับผมนะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสามท่านนั่นเองครับผมนะถ้าใครดูถึงนี่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็ตอนนี้มีเนื้ออยู่เต็มหน้ากองเลยผมนะเราไม่สามารถที่จะเก็บหมดได้ครับผมนะก็เก็บสิ่งที่เราเก็บไปได้เท่านั้นครับผมนะคือเก็บเนื้อก็ค่อนข้างที่จะเยอะรวมถึงหนังสัตว์เอาไว้เพื่อแลกของนั่นเองแหละครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะกลับแคมป์เพื่อตั้งหลักนั่นเองครับผมนะก็ดูทรงแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ห้านะครับผมแล้วถ้าหากเป็นพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันที่เจ็ดครับผมนะเพราะว่ามีผมกับผู้สูญหายที่ผมช่วยก็คือคูณสองนั่นแหละครับผมนะแต่ว่าหลังจากเมื่อกี้ที่ผมกำลังที่จะเปลี่ยนของครับผมนะซึ่งผู้แลกเปลี่ยนก็หายไปกับตาเลยครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะถ้าหากเขากลับมาเกมนี้โอเคตอนนี้เราน่าจะเจอแพ็คครับผมนะแพ็คนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายครับผมนะแต่ว่าผมได้ศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าหากเขาวิ่งชนเราครับผมนะเราก็แค่เดินถอยห่างแค่หลีกเลี่ยงนิดนึงมันก็จะวิ่งพุ่งชนไปทางอื่นแล้วครับผมแต่ว่าก่อนจะวิ่งชนมันจะวิ่งไล่เรากันก่อนครับแล้วตอนนี้โอเคอ๋อลืมบอกไปครับผมนะส่วนผู้โชคดีเดือนที่แล้วครับผมนะก็ตอนนี้ผมก็จะประกาศรางวัลคือวันที่ยี่สิบตุลาครับผมนะสามคนนะผมนะที่จะได้รับ Robux ของผมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux สามท่านนี่เองครับผมนะถ้าหากใครที่ยังอยากจะเล่นกิจกรรมก็สามารถที่จะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์ได้ครับผมนะหากคอมเมนต์ไหนถูกใจสิ้นเดือนผมก็จะป่าวประกาศเอ้ยใช่สิ้นเดือนผมก็จะประกาศผู้โชคดีสามท่านนะครับผมนะเอาละตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับผมนะก็เก็บเชื้อเพลิงแล้วก็เก็บเงินอู้เจอตาแดงนี้เราค่อนข้างที่จะหนีครับผมนะเพราะว่าเรายังมีอุปกรณ์ที่ยังไม่ครบเซตนะครับผมนะนอกจากหน้าไม้ก็ยังไม่มีอะไรครับผมนะถ้าหากเรามีปืนหรืออาจจะมีลูกซองนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับผมนะเราสามารถบู๊ได้และเก็บทรัพยากรได้หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถมีชีวิตรอดได้นั่นเองครับผมการเล่นอยู่คนเดียวนี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมนะแล้วผมก็ไม่ใช่มือโปรขนาดนั้นเลยครับผมเอาละตอนนี้ก็ หนีอย่างเดียวครับผมนะเพราะว่าผมก็คงไม่ไหวนั่นแหละครับผมนะแต่ว่าการ reset อันนี้ก็ค่อนข้างช้าผมนะก็เลยตีนี่โอเคตีไปสองทีก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะแต่ว่าเนื้อที่บ้านเราก็มีเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้คือเรามีกระสุนไรเฟิลหรือกระสุนลูกโม่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะแต่ว่าเรายังไม่มีอะไรครับผมเรายังไม่มีปืนเลยครับผมนะโอ้น่าเสียดายซะจริงๆครับตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปกองโจรดีกว่าไหมครับผมนะเพราะถ้าหากเราไปกองโจรเนี่ยเราอาจจะเจอกล่องที่ค่อนข้างที่อาจจะเป็นกล่องเพชรกล่องแรหรือกล่องอะไรที่มันสามารถมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่สะดวกกับเรามากเลยครับผมนะแต่ว่าข้อมูลการอัปเดตนี่ผมยังไม่ได้ศึกษานะยอมรับตรงๆนะครับผมนะถ้าหากจบ part นี้ไปผมก็จะไปศึกษากันก่อนนะผมนะว่าการอัปเดตครั้งนี้มันมีอะไรบ้างครับผมนะแต่ว่านั่นแหละแล้วตอนนี้วิดีโอตอนนี้ก็คือพยายามที่จะหาทรัพยากรให้มากที่สุดครับผมนะหรือใครที่มาเล่นก่อนครับผมนะหรือมีความรู้การอัปเดตนี่ก็สามารถบอกได้ครับผมเอ้ยอันนี้คืออะไรครับผมนะเวลหนึ่งน่าจะเป็นผมเห็นเพชรอยู่ข้างหน้าครับผมนะเอ้ยถ้าจบอันนี้มันจะได้เพชรเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่สำหรับคนที่ รู้ครับผมนะว่าการอัปเดตนี้มันเพิ่มอะไรมาก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผมนะเพื่อแบ่งปันความรู้ ให้กับผมนั่นเองครับผมนะแต่ว่าเรื่องผมเหลือแค่นี้ผมก็วิ่งจุ๊ไปเลยครับผมนะน่าจะไม่ไหวนะโอเคดูทรงแล้วผมก็คงต้องกลับบ้านกันไปก่อนเพื่อเพิ่มเลือดครับผมนะใช่ผมต้องเพิ่มเลือดครับผมเพราะถ้าหากยังดื้อรั้นแบบนี้ยังไงผมก็ไม่ไหวแน่นอนครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลองสักตั้งหนึ่งครับผมนะโอเคเลือดก็ฟื้นฟูทีนี้ทีนี้ครับผมนะผมก็พยายามที่จะใช้หน้าไม้ยิงครับผมแต่ว่ายิงไม่โดนนะผมนะก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปในห้องดีกว่าไหมครับผมนะเพราะถ้าหากเข้าไปในห้องเราก็สามารถยิงได้ใช่โอเคแค่นี้แหละครับผมนะโดนทีเดียวเกือบตุยครับผมนะเอาเอาเอาเดินสิครับเดินสิครับอืม เมื่อกี้ค้างครับผมนะแต่ว่าอย่างน้อยก็หนีมาได้ครับผมนะสุดท้ายเราก็ต้องไปตั้งหลักกันก่อนดีกว่าครับผมนะถ้าหากโดนตีไปครั้งหนึ่งนี่เราตุยแน่นอนนะผมนะท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วเป็นที่ ที่สำคัญนะครับผมนะต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับผมนะที่ผมพูดขัดนะครับผมนะคือพูดติดติดขัดขัดนั่นเองครับผมนะอืมตอนนี้ก็พยายามที่จะเข้าแคมป์นั่นแหละครับผมอ่ะโอเคเข้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะซึ่งตอนนี้มีเหล็กมากกว่าไม้นะดูทรงแล้วดูเลยครับก่อนครับของผมนี่มากมากสุดก็คือเหล็กนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็น่าจะไปบู๊ตอนคืนครับผมนะว่าเราจะไหวหรือเปล่าโอเค เจอนี้หนีสิครับ เจอนี้หนีสิครับ นี่ไงครับผมนะเจอแพ้ครับผมนี่ ถ้าเราเจอมันชาร์จเนี่ยเราก็แค่เดินหลีดนิดนึงครับผมเห็นไหมแล้วมันก็ทำร้ายต้นไม้ให้เราด้วย แล้วก็เก็บต้นไม้แบบชิวๆครับผมนะไม่ต้องออกแรงเลยครับผมนะแค่ให้มันวิ่งตามเรานิดนึงครับผมแล้วก็ให้มันชาร์จเห็นไหมฮะมันวิ่งพุ่งไปไหนของมันก็ไม่รู้ครับผมนะเราก็แค่ออกแรงนิดนึงครับผมนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเออโอเค มันเช้าแล้วครับผมนะผมก็วิ่งไปใส่เลย อุ้ย มันหายมันหายต่อหน้าต่อตาเลยครับณตอนนี้ <laughs> ผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปลุยต่อผมนะ ทั้งหลอดเลือดทั้งหลอดอาหารก็พร้อมที่จะบู๊ครับผมนะชื่นตีไปเลยครับผมนะ เพราะว่าเราไม่มีปืนนะครับผมนะ เราก็เลยใช้อันตีครับผมนะเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าลืมแล้วครับผมนะ โอเคก็คือเรียกหอกเนี่ยครับผมนะ แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะคิดอะไรไม่ทันนะผมนะพูดตรงนะผมนะ แล้วก็ผมก็พยายามที่จะทิ้งของเพื่อจะกินของ แต่ว่าผมทิ้งไปเพื่อแล้วของมันบั๊กครับผมนะ อืมจบครับผมนะ เอาแหละถ้าใครดูถึงตอนนี้ครับผมนะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ คลิปหน้าเป็นไงรอติดตามกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมนะ เอาโอเค เรามาดูกันซิว่าเราจะรอดไหมครับผมนะเลือดเหลือนิดเดียวโอเค โอเค โอเคเราจะหนีหนีไม่ได้ครับผมนะ โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ